เฮ้ยมีรถกำลังมูมาทางเราแม่งเข้าเนี่ยไอ้ลงรถแม็กลาเรนไป
ออกไล่ไหนกันวะนะ
ไอ้มีมอไซค์ระวัง เอาแค่ตรงนี้ก่อน
ไอ้เคียไม่ติดเหรอ ออกได้
ตรงนี้มีคนนะลงรถอยู่อ่ะมาฟ้า
สองล่าง
Mark the location.
ทันลงเลย ครับ โอ้นี่เกือบไม่ครบ
ไกลนี้วะน่ะมอไซค์อ่ะ
เหลือสองตัว ไม่รู้
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ระวัง
อยู่นั่นอยู่นั่น
ไปไหนกูจะขับไป
ไม่ต้องไปเอานี่ก่อน
เล่นบ้านนี้ก็ได้
รถมาหลังนะ จอด เจ็บหนึ่ง
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ แล้วมี TonyK
เดี๋ยวนี้
มันขับต่อ
มันจะไปเล่นบ้านที่พี่โจบอก
รถวนมา
มันจะขึ้นได้เล่นบ้าน
ขึ้นถนน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเขาขับรถอะไรของเขาวะ
อะไรวะน่ะ
เขาก็อยู่กลางวงแล้วนะ
นั่นดิ งง
เอาเยอะเอาเยอะ
เอาเยอะเอาน้อยว่ากันไป
พี่จะไปไหน
บ้านแดง
บ้านนี้ไม่มีใครเล่นเลยนะ
Mark the location.
ไปดิตอนแรก
เฮ้ยมี
มี
ก็นั่นปืนลั่น
น่าจะคนเดียว
เคลียร์ได้ไหม เดี๋ยวไม่เคลียร์
ไม่ต้องก็ได้นะโจ้เราก็มีพื้นที่อยู่
ที่ผมจะบอกเรารับก่อนเดี๋ยวเพิ่งรีบเข้าไป
ได้จ้า
เห็นตัวเดียว อยู่มุมดักบันไดบ้านนั้น
มุมนี้
Watch out!
ยิงได้ เฮ้ย หวยป๋ออยู่เขียว PW อ่ะ
ใช่ใช่
เยอะ
บนหอคอยไม่มีนะให้ไปก่อนเปล่า แบบไม่มีเลย บนหอเนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวไปนิ่งให้ก่อนไหม
ถ้าไปแล้วก็เราไปหมดเลยก็ได้นะไม่ต้องหมดคนเดียว
กันไหวปะล่ะ
ไหว
ไป ขึ้นไปก่อน
รถมูฟเต็มเลย รถมูฟเต็มเลยตะคูอ่ะ
ไม่เชื่อโดนล็อกหัวอยู่
ข้างล่าง
ข้างล่างล็อกหัวขาด
ไปรวมนู่นเหรอ เล่นสองสอง
เฮ้ยเอ้ยนี่เต็มเลยไอ้
ก็ให้รวมปะ
สครู
ยังไม่ต้องก็ได้นี่รอวงนี้ก่อนมันไม่มีใครขึ้นมาหรอก
ผมจะโดนบ้านไหนบ้านบอยที่บอย
สองคนก็ไหวใช่
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ก็หาเตียงมาควร
มันขึ้นมามันทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยนี่มันโดนล็อก
เอาวิ่ง
ได้พี่
บ้านเรามีคนนะ
เฮ้ยพี่จะอยู่
เดี๋ยวเจาะยางรถโรงเรียนนะ
ตรงนี้มีนะเขียวโฟกัสให้หน่อย
ได้เดี๋ยวกูดูให้
ใช่ยังอยู่คือไม่เห็นลงรถมันเห็นแต่ตัวลอย
เขาต้องออกแล้วที่มาพี่โจ้ ตรงกลางเน็ต
ที่ไป
รอน้ำ
น้ำ เขาบอก โดนเนี่ยเจ็บ
รอน้ำเลยกูรอให้อยู่แล้วมุมขวา
ยิงรถนะยิงรถนะ โดนนัดนึง ตายอินว่า โอ้ไอ้ TonyK ต้องมา TonyK
สองตัว
จะเน็ตไหมกู
นี่วงพวกพี่นะ TonyK
โอเคพวกเขาออกไม่ได้แล้ว
ออกไปได้เลยเหรอ
บ้านเล็กเฉยสองตัวห้องเล็กห้องเล็ก
โอ้ยโดดเกียร์
ไผ่โรงเรียนไหมโรงเรียนก็ต้องออก
ได้
จะช่วย
น้องหนึ่งพี่โจ้
ตรงไหนเนาะ
ตรงบ้านเล็ก
โอเค
ทำให้ในนั้นอยู่ห้องนี้ TonyK ห้องเล็ก TonyK เน็ตเข้าไปได้เลย
โอ้ยเจ้าแล้วก็
พี่โจ้มีเน็ตปะ
ไม่มีครับ
มีคนอยู่ใต้เท้าเราปะ
ไม่รู้อ่ะ
พี่โจ้เรานอนเล่นบนหลังคาอีกหลังอะหลังคายาวอะ ตรงแปะไว้
ยังเหลือตัวโรงเรียนอยู่
กำลังสโมก
ตรงนี้เนาะ เลื่อนหลังคาบ้านยาว เปิดไป
ล็อก หมด
มองมาหน่อยมองมาหน่อย
รั้วหลังยิง
ดูอยู่พี่ดูอยู่ ตาย
บ้านอยู่
ไม่มันตายอยู่แล้วมัน
จุกอยู่ผมจุกอยู่
เฮ้ยโก้หลังเข้า
น็อก
เดี๋ยวพี่โจ้ผมจุกอยู่ วิ่งมาได้นะพี่โจ้
วิ่งไม่ได้
โอ้ไม่ทันว่ะ
ช่วยได้ปะ หมดยังพี่โจ้
ยังมีตัวหนึ่ง
ตรงพี่เหลือตัวหนึ่ง
ออกมาแล้วบอก
โอ้สวนไม่ได้ว่ะ
ดูไว้เลย
สวนไปหนึ่ง
ตายวงแล้วตายวงไปแล้ว
ต้องเนินนี้วะต้องเนินนี้
ไม่เราไปหา TonyK ดีกว่า
มันจะเดินนะ TonyK
เออ
เดี๋ยวป้าเน็ตให้เดี๋ยวควักเน็ตให้
อยู่กลางเขาสองตัว
ปั๊มยา
กลางเขาตัวนึงซ้ายตัวนึง
ปั๊มได้พี่ผม
เชี่ยเน็ตโทษเลย
เอ้ยเน็ตหรอวะ
กลางเขานี่
เน็ตขวาเน็ตขวา
ได้ ไม่ถึง
ไปเลยน่าอยู่หลังรถปะ
ใช่หลังรถ
ปาเน็ตได้
ไม่มีแล้ว option
มีเยอะมีเยอะ
ปาสวนมัน
ขวาแล้วอยู่หลังนะ
หลังรถเลย
ถอยรอรับในวงได้นะถอยมาได้นะ วงเร็ว
ปาเน็ตให้อยู่
มุมสวยเลยถอยมา
ใช่มันเดินมันต้องโว่งเว้ย
ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ลองขวาฝั่งขวา
วงมันต้องดันละ
มันต้องข้ามไปถอย
ซ้ายเดินซ้ายจะบกขึ้นซ้ายจะเดิน
โก้เล่น
เล่นไปก่อนเดี๋ยวเล่นบนให้
ดูขวาให้
เฮ้ยมันลง
ขวาเนาะ
เฮ้ยทำวิ่งนี้ลงล่าง
ลงเอาบ้านนี้ได้ป่ะ
ขวาล่างขวาล่าง เหลือตัวเดียวไอ้เหลือสองว่ะ
โอเค
เดี๋ยวห้องนั้นเดี๋ยวห้องนั้น
ผมเล่นเอง
บ้านนั้นตัวเดียวแล้วก็บ้านสองชั้น
สองชั้นตรงนี้ตัวหนึ่งนะ
ตัวใกล้เจ็บ
นี่อยู่ห้องนี้ห้องนี้ตัวนึง
สวย
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
โอเคข้ามมาข้ามมา
เน็ตได้เขาเหมือนกับควักเน็ต
ข้ามมาข้ามมา
สองตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวก็วะ
มันน่าจะ
พี่โก้มีระเบิดแล้ว
ไม่มีเก็บไม่ได้
เล่นเนินต่ำขวาสวยนะ
เออเดี๋ยวผมเล่นเอง
มาแล้วตรงนี้ ตรงนั้นแหละ เรียบร้อย โอ้โห แปลว่าเขาขับเล่นดีนะเนี่ย มุกเข้าวง
เขาเรียกว่า
Victory belongs to us.
โหแล้วตัวเนียนขึ้นมาแบบอยู่ๆก็ขึ้นมาเลย
ปาดผมไปทีนี่ปาดผมไปทีนี่ปาดผมไปที